คุยได้เลยครับพี่ต้า
มางั้นคุยกันก่อนเลยระหว่างเราคุยกันมีอะไรกันไหม เดี๋ยวมีที่เราชี้กันหน่วยงานต่อแต่เอาตอนนี้เอาตรงเราก่อน
คือมาคือแบบคือผมอยากจะถามเขาว่า
พลาดกัน ว่า
ตอนแบบคือผมเคยอยู่แก๊งเขาครับแล้วแบบคือผมออกเองแล้วทำไมเขาถึงไปพูดกับคนอื่นว่า ผมโดนเอาออกครับ
คือใครโอเคใครวะเนี่ยทีมเนี่ยเหรอ
ครับคือแบบว่าครั้งนี้แบบว่าตอนออกคือแบบผมก็คือแบบผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเขาเลยแต่แบบ คือผมแค่เสียความรู้สึกครับ
จากกันด้วยดีขอเคลียร์ใจหน่อยครับพี่ฟ้าประมาณนี้อ่ะ
คือไม่คือจริงๆอะผมไม่อะไรเลยครับเพราะว่าตอนนั้นคือเขาก็ไม่อยู่ครับ
จริงๆไม่อะไรผมว่ามันก็ไม่น่าพูดนะเพราะว่ามันก็บัฟในไฟอ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือตอนนั้นก็ตายอยู่ด้วยหรือเปล่า
เออ ไม่ไม่คือ ไม่ใช่ครับคือผมได้ยินมานะครับในเมืองครับคือเขือ
ได้ยินจากใครครับได้ยินจากใครครับ
ถาม เขือถามครับเขือถาม
เขืออยู่ไหมครับเขืออยู่ไหมเขืออยู่ไหม
ตามเขือนะตามเขือ
อยากรู้ครับอยากรู้ครับว่าเขือบอกว่าอะไรอยากรู้ครับ
พี่ฟ้าสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็คือมุมเราอยากจะบอกว่าออกเองไม่ได้โดนเอาออกถูกไหมไม่ได้โดนไล่ออก หรือเปล่า
ได้
เคลียร์ประมาณนี้ป่ะ
ได้ได้ได้
ผมว่ามันเล็กน้อยอะพี่ต้าเพราะว่ามันก็บัฟกันในไฟอ่ะ
ครับ งั้นก็มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับเดี๋ยวโหด
ไอพี่เต้อันนี้พี่คุยไปนิดนึงก่อนใช่ป่ะพี่
ยังไม่ได้คุยเลย
อ้าวยังไม่ได้คุยเหรอ
ยังพี่ยังไม่ได้ยินเลยแล้ว
เออ
อ๋อ
ก็บอก
คุยกัน
โอเคพี่
ว่ารอสภาต้า
จริงฮะ ถ้าไม่คุยอะไรกันแล้วเคลียร์ตังเลย
รอพี่เขือแป๊บนึงนะครับพี่ต้าพี่
ขอรอพี่เขือแป๊บนึง
เดี๋ยวรอเขือเดี๋ยวรอเขือก็ได้ครับพี่ต้า
ครับผม
งั้นเดี๋ยวผมเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
คือพี่อยากรู้ว่าแบบเขาจะลูกผู้ชายหรือเปล่าแบบอยากฟังไงว่าสุดท้ายมันยังไง
ช่างมันเถอะพี่สุดท้ายมันก็มันบัฟในนั่นอยู่แล้วใน
มาแล้วครับมาแล้วครับ อะไรครับลูกผู้ชายอะไรครับ เมื่อกี้ คืออะไรครับ
มาบิตะ
คืออะไรครับอันนี้คือโดนบัฟแล้วรับไม่ได้เหรอหรืออะไร
เลย
เรียกอะไรครับเรียกอะไรครับ
พี่เต้พี่เต้เอาตังค์หน่อยพี่ พี่เต้
เออ771ครับ71
พี่ต้าพี่เซนเรียก
พี่เซนจะคุยอะไรนิดหน่อย protect รับไหมครับแต่ผม
ผมแล้วก็ยื่นชิงสีฮิโรชิครับ
ตีต่อเลยเหรอน้อง
ครับพี่ชาย
พี่ฟ้าผมขอพูดหน่อยได้ไหมเพราะว่าที่พวกผมอยากตีต่อเพราะว่าเมื่อกี้พวกผมเล่นปืนแค่สองพี่แล้วมันแบบ มันเข้าไม่ได้จริงๆพี่แต่อันนี้มันเพิ่งเข้าได้ก็เลยอยาก ก็เหมือนอยากแก้ครับพี่
อ่าฮะ
เพราะเมื่อกี้พวกผมเล่นปืนได้สองจริงๆพี่มันงุนงิดอะงุนงิดกันตัวเองอะ
หมายถึงปืนสองกระบอกเหรอ
ใช่พี่มันอีกคนหนึ่งมัน cast เรื่อยๆเข้าไม่ได้เลยครับ
มันไม่เคยเข้าได้เลย
งั้นเห็นคราวหน้าเกิดเหตุนี้ แจ้งกระบอกใหม่ได้นะ
ผมทักไปบอกสภาแล้วครับว่าผมเข้าไม่ได้ตั้งแต่ไฟแรก
เลยครับพี่
แต่สภาบอกว่าไม่ได้ผมเลย
จริงแจ้งกระบอกแล้วสภาก็จะไปบอกทางฮิโรชิว่าปืนเขามีการเปลี่ยนคนเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตานะฮิโรชิจากที่โฟกัสมะเขืออยู่ได้รู้ว่าต้องโฟกัสกระบอกอื่น แต่ว่าต้องแจ้งเขาเหมือนกันให้เขาทราบว่าปืนมีการเปลี่ยนแปลง ประมาณนั้นอ่ะมันต้องใช้มันเพิ่งคิดกันเมื่อวานมันมีกรณีอย่างนี้เมื่อวานเองกรณีของ เอซเขาเพิ่งแบบอยากจะขอเปลี่ยนปืนเป็นคนอื่นบ้างอะไรเงี้ยประมาณนั้น ซึ่งปกติมันไม่มีอ่ะก็เลยว่ามันต่อไปมันเปลี่ยนได้แต่ก็ต้องไม่เกิน3อยู่ดีนะ พอดีเอซเพิ่งตีวันนี้วันแรกแล้วเขามาถามพอดีก็เลยว่ามันจริงๆมันเปลี่ยนได้นะ ไว้อะไรเดี๋ยวนี้เราแล้ว สมมุติอยากเล่นต่อทำไมไม่ถามพี่โรชิเล่นเลยอ่ะพี่อ่ะ
ก็อยากเป็นนั่นไปชิงไปเลยครับพี่
ฮิโรชิเปลี่ยนหรือเล่นครับ
อันนี้ยื่นแบบไหนครับยื่นเหรียญเหรอครับหรืออะไรครับอันนี้
ไม่เขายื่นจริงธรรมดา เพราะว่าเราไม่ถ้าจริงถ้าจบแล้วขออนุญาตนะถ้าเราเป็นคนแพ้เราจะมี protect ทีนี้พอเราชนะปุ๊บเราไม่มี protect อ่ะเขาเลยไม่รับ protect ยื่นต่อเลย
มัน cooldown กี่วันแล้วครับพี่ตาเรื่องสี
ไล่สีเหรอครับ
ใช่ครับ
ไล่สีมีเวลาให้เปลี่ยน7 วันครับถ้าเปลี่ยนถ้ารับเล่นก็ต้องคุยเลย ซึ่งเวลาสภาก็จะเป็น สองทุ่มครึ่ง สามทุ่มวันพรุ่งนี้ ยกเว้นเราจะคุยกันเองว่าที่เหลือเป็นยังไงเนื้อหายังไง หรือฟ้ากับเขือลองอยากคุยก่อนไหมฮะ
เล่นต่อไปเลยไหมพี่ฟ้าหรือว่าเล่นพรุ่งนี้
เราคุยก่อนไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่ตาผมขอคุยกัน
ดี
ฮัลโหล หรอ
ฮะว่าไงพี่
มันยื่นชิงสีเนี่ยมึงอยู่เล่นกันไหมเนี่ย
พรุ่งนี้คนไม่อยู่เยอะดิ
มัน
แต่วันเนี้ยไม่รู้
แต่วันนี้ก็
ไม่งั้นตีคืนนี้ให้มันจบๆไปเลยปะ
จบๆไปเลย
คนดิคนเราอยู่
มึงต้อง
คนอยู่นะ
มึงต้องลอง
คือจะเล่นก็เล่นเลยตอนเนี้ย
ถ้าเล่นก็เอามันเอาให้มันจบวันเนี้ยเชื่อกูดิ
ได้
กี่ไฟอ่ะ
ต้องซัดแม่งไปเลย
แต่ผมเดี๋ยวไอ้นี่นะพี่ฟ้า
มันจบไปอยู่แล้วก้ามึง
กูรู้มางั้นอ่ะ
กูรู้ว่ามึงตื่นเช้ากันไอ้เหี้ยแต่มึงฝืนกันหน่อยเว้ย ไอ้เหี้ยมึงทำไงอะถ้ามึงไปตีพรุ่งนี้มันไม่ดีนะกูบอกให้ถ้าจะตีมันก็ต้องตีคืนนี้เลยเว้ย
พรุ่งนี้คนมันไม่อยู่เยอะมันก็ตามพี่ยกตามพี่โค
ไม่พี่ยกมันไปขนของอยู่อะเอาไง
มึงถามคนพวกที่จะไม่ว่างอ่ะ
อี
พี่คิมก็ไม่อยู่นะพี่ถ้าวันอื่นอ่ะถ้าเล่นก็เล่นได้แค่วันนี้ละ
พรุ่งนี้คิมก็ไม่อยู่เหรอ
ใช่พี่คิมบอก
ฝืนหน่อย
เล่นก็เล่นได้แค่วันนี้
วันเดียว
เออฝืนได้ป่ะฝืนกันได้ป่ะ ไอ้เหี้ยเรา
ไอ้มึงถามคนที่มาตอนนี้ไม่ได้เว้ยต้องถามคนที่ไม่อยู่ตอนนี้เว้ย
มันมีใครบ้างอ่ะ
มันเล่นได้หมดละ
มันมีใครบ้างล่ะเนี่ยไอ้เหี้ยในวอลก็มีอยู่
ไม่ได้แน่นอนพี่
ในวอลก็มีกัน
ถึงอะไรวันนี้หรือวันไหน
พี่คิมเล่นได้พี่วันนี้พี่คิม
ผมไปเยอะนะผมจะไปตี 5พรุ่งนี้แล้วก็นอนเที่ยงคืนเลย
ไม่มึงฝืนเล่นได้ปะล่ะกูว่าเที่ยงคืนไม่เกินเที่ยงคืนครึ่งหรอกน่าจะจบอะ วันเดียวเพราะว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็จะพักกันหลายวันอยู่แล้ว ไม่อยู่กันหลายคนอะ มันขั้นต่ำมันกี่ไฟอะยื่นสีอะ
ก็บอกไปเลยเดี๋ยวถามให้
รู้ว่าตีพรุ่งนี้ได้แต่คือพรุ่งนี้คนผมมันไม่อยู่กันเยอะพี่ยกมันย้ายบ้าน พี่โคมันก็ไปต่างจังหวัด3 วัน มันไม่อยู่กันหลายคน
ไป
ถ้าเล่นมันก็ต้องเล่นคืนนี้ให้จบอะ
เมื่อกี้เขาบอกว่าชิงไม่ใช่หรอ
แป๊บนึงนะผมขอถามก่อน จะถามพี่ยกก่อนนี่ฮะ พี่ยกมันทำอะไรอยู่วะ นะ อันนี้ขออนุญาตพิมพ์ถามข้างนอกนะครับ เพราะพี่ยกมันไม่ได้อยู่ในเมืองเดี๋ยวผมถามมันก่อนว่ามันว่างหรือไม่ว่าง
ไล่
ฮัลโหลพี่โค
ไล่
กลับไปสีเทาเงี้ยเหรอ
พี่โคมันอยู่ปะพี่ยกมันไปน่าเล่นได้แล้วปะ
ตามดูดิ
พี่ฟ้าพี่
เออ
อันนี้ถ้าเขาแพ้เขาก็ไม่ได้เปลี่ยนสีนะพี่
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขาพี่ตาบอกว่าแค่แบบไล่เฉย
โอ๊ตมาแลนเฉยเลยเอา
เสียแค่
โอ๊ตมาแลน
3M เราก็ต้องไปไล่เขามาอีกรอบหนึ่งจะให้เขาเปลี่ยนสีอะ
ทำไมอ่ะ ก็มันแพ้มันก็ต้องเปลี่ยนดิ
เขาบอกว่าไล่สี
เออมึงอยากติดเรื่องไหมกูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยกลับจะมาคุยกับตลอดอะ
เอาไงเล่นไม่เล่น ไม่เล่นก็เปลี่ยนเขาก็มีเวลา7 วันให้เปลี่ยนสีเราค่อยไอ้นี่ ค่อยมา
สมมติเราจะเล่นผมว่าเราแบบว่าไปไล่สี
มันแล้วแต่พี่อะผมเล่นไม่ได้จริงๆเลย คุยแล้ว
ว่าไงเราก็ต้อง
มาแลนเต็มเลย
มาคุยกับผู้ใหญ่แล้ว
อีกรอบหนึ่งอะ
ใครไปทำอะไรเขา
ใช่มั้ง
เอาไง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  confirm เลยจะได้คุย
รอแป๊บรอแป๊บ
โอ้ไอโกดมันมาหาเรื่องที่แลนด์เนี่ย
หาเรื่องอะไร
เรื่องอะไร
ปัดไปเลยพี่ไม่ต้องไปส่วนไหนมันปิดหู
เออปล่อยไปเลยนะ
เออ
ถ้ามันเลื้อนเหลืออะไรมึงค่อยไอ้นี่เอาค่อยแจ้งเอา เพราะว่าเราไม่มี protect นะ
หลบพี่โกดมาแลนด์อะ
เนี่ยมึง
ชามีนะพี่
มึงเอาเนี่ยมึงเอาเรื่องสเต็ปโหดก่อน มึงบอกไปเลยบอกว่าสเต็ปโหดเขาจะเล่นต่อกำลังคุยที่สภาอยู่มึงบอกอย่าเพิ่ง
บอก แล้วบอก
เออ
ไปแล้วพี่โกดเขาไปแล้วพี่
ไปแล้วโกดเขากลับไปแล้ว
ไปแล้ว
เอาไงอะถ้าจะไม่เล่นกันก็เปลี่ยนกลับไปใส่สีเทาก่อนแล้วค่อยไอ้นี่เว้ย
ที่คอยยื่นมานะ
อะไร
ผมว่าแบบนั้นก็ได้เพราะตอนนี้คนเราไม่พร้อมอ่ะ
ใช่พี่แล้วถ้าแบบว่าเล่นไปเราก็ต้องไปไล่เขามาอีกรอบนึง
เออ
แต่นะมันวันนี้มันก็ไม่ได้เปลี่ยนอยู่ดี
มัน
เออ
ที่ผมรู้มาคือไอ้นี่พี่มันจะ cooldown แบบชิงสีประมาณเดือนหนึ่งโดล่าไปแล้ว
ไม่ซีอยู่แล้ว ไม่ซีอยู่แล้ว ไม่ซีอยู่แล้ว
ก็ใส่สีอะไรก็ได้อยู่แล้ว
เออ ไม่ได้ซีอยู่แล้วเรื่องสีอะ
ได้หมดพี่
ก็
ติดอะไรอะ
ผมกลับมาคุยกับผมกลับมาคุยกับตลอ
เอาคนกลับมาก็ได้แล้วค่อยเล่นอีกรอบ
ส้มดาวเทา
ตามนั้นนะงั้นตามนั้นนะกูบอกสีเทาไว้นะงั้นนะ
ดาวเทาไหมล่ะ
ฮัลโหลครับ
จริงพี่โทษทีพี่
ฮัลโหลครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ครับพี่ตาเดี๋ยวเปลี่ยนให้ครับ
โอเคมีเวลา7 วันนะ
โอเคครับพี่รู้เรื่องครับ
มีค่าใช้จ่ายในการลงชุดเปลี่ยนสี
มันมีอยู่แล้วครับพี่ต้าสีเทาของพวกผมอะมันมีอยู่แล้วครับเพราะว่าเขายังไม่ได้เอาออกไงเพราะตอนแรกอันนี้พวกผมเอามาลงออสตาไงพี่
แค่ค่าแจ้งเปลี่ยนเฉยๆ
อ๋อโอเคเพื่อน
ลองดูเดี๋ยวลองปรึกษาสภาดู เล้งไงพี่ฟังหน่อย
เราก็ยื่นการ์ดครับพี่
ยื่นอะไรนะ
ยื่นการ์ดดาบเนี่ยครับ
ยื่นดาบ แต่เขามีเวลารับทราบได้24 ชั่วโมงนะ
โอเคครับได้ครับแต่ยื่น
ไม่ได้บังคับให้เขาต้องทราบตอนนี้นะ
ตอนนี้คือเขาเปลี่ยนสีใช่ไหมครับพี่ต้า
เปลี่ยนแล้ว
อ๋ออันนี้ผม
แล้วผมยื่นดาบ
ถ้า24 ชั่วโมงผมเล่น5 ทุ่มพรุ่งนี้ได้ใช่ไหมครับพี่ต้า24 ชั่วโมงพอดีโอเคครับพี่
ตอบรับพรุ่งนี้ได้5 ทุ่ม
โอเคโอเคโอเค
แล้วไปสีไม่คุยพรุ่งนี้อ๋อมาต่อแล้วแต่เลยเอามีพี่โรชิมีเวลามาตอบรับผม
ได้ครับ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 พี่ได้ครับได้ครับได้ครับ
แล้วก็มาเสร็จก็มาคุยเรื่องเวลากันเหมือนแบบเนี้ยแบบนี้แหละแล้วค่อยว่ากันถ้าตกลงกันไม่ได้
ได้ครับพี่
3 ชั่วโมงหลังจากนั้นของ
ได้ครับได้ครับ
แต่ถ้า3 ชั่วโมงหลังจากนั้นเกินเที่ยงคืนจะเป็นวันรุ่งขึ้นนะครับ
ได้ครับได้ครับ ขอบคุณครับ ฮัลโหลเฮ้ย ฮัลโหลไอเซนปัดได้ปะปัดได้ปะปัดได้ปะ ปัดได้ปะปัดให้มันหัวร้อนดิไอเซน
ถึง
เรายังไม่ได้ปัดใช่ปะเรายังไม่ได้ใช้ใช่ปะปัดอะ
ยัง
ปัดดาบอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มึงค่อยมาปัดพรุ่งนี้5 ทุ่มมึงค่อยปัดพรุ่งนี้5 ทุ่มปล่อยมัน
ไม่ได้
ปัดได้ใช่ไหม
เขาพี่ต้าเขาจะคุยเรื่องหน่วยงาน
ครับพี่
หน่วยงานไอ้ก้าไปดีก้าอยู่ไหน
ไอ้ก้ามาก้ามาก้ามาคุยก้า
ไม่มึงสรุปเปลี่ยนสีเลยอ่ะไม่เอาสีส้มแล้วเทา
เนี่ยมันยื่นมา
สวัสดีครับเป็นยังไงครับวันนี้เจอหน่วยงานเป็น
พี่ต้าถามหน่อย
พูดได้เลยนะพูดได้เลยนะ
น้องมาโดนปรับไป 3M
กำลังจะยื่นเขาเหมือนรู้เลย
ครับน้องโดนปรับไป3
ไม่300,000พี่ผมไปดู
อ่ะ300,000โอเค
อ่ะไอ้กูถามอะไรค่าปรับครั้งแรก
เซ็นไม่ได้ไหน
ตลอด
ถ้าเกิดเขาเตือนครั้งแรกครับถ้าเป็นการพูดเตือนหรือเปิดวงเข้าไปแล้วต้องออกทันทีแล้วครับ
หมายถึงค่าฝืนครับหมายถึงกรณีฝืน
ฟ้าก็เคยโดนใช่เหรอ
แต่ผมโดนรอบละ50,000เองพี่ต้า
แต่นี่คือหลายคำครับหลายคำมาก
มาตอนนี้ครับ แต่ตลอดบอกผมปรับคูณ1คูณ2คูณ3ถ้า50,000คูณ3มันต้องเท่าไหร่ครับ
มันต้องปัดเลยปะ
มากกว่านั้นครับ นี่เราต้อง
ว่ามันรอได้ปะ
แต่เพราะว่าผมไม่มีหลักฐาน
แต่ตลอพูดกับผมแค่นี้บอกว่าบอกไม่ได้บอกแบบชี้แจงว่ามีคำอะไรตลอบอกแค่ปรับบอกจะอยากจะปรับก็ปรับเองผมแค่พูดว่าสภาไอ้ตลอปรับเลยครับผมแล้ว
ก็ให้มาแค่3
ผมก็บอกว่า ปรับเลยครับผม
ปรับ71
ปรับเลยครับผมก็พูดอย่างนั้นแล้วก็ตลอดก็พูดปรับคูณ2คูณ3 แล้วก็พอไอ้นี่เสร็จพอปล่อยตัวผมเสร็จปุ๊บผมกำลังจะวิ่งออกผมเข้าวอลกำลังจะบอกเพื่อนว่าชื่อเพื่อนไหวเพราะตอนนั้นผมชนะไฟไงพี่ตาแล้วเขาก็ยิงผม
ครับ
ตลอดผู้หญิงอ่ะแล้วก็เขามีน้ำเสียงเขาไม่ได้โง่รู้ว่าเขาหงุดหงิดอ่ะเขาพูดแบบนั้นกับผมอ่ะ ที่ปรับผมอ่ะ ใช่ครับผมติดใจนั้นมากกว่า
ไม่เป็นไรไอ้สุดท้ายแล้ว มามองที่ต้นเหตุก่อนละกัน ก็คือเวลาตำรวจขอเข้าแล้ว
อันนี้เข้าใจ
ออกอยากให้ออกเลยจะได้ไม่มีปัญหากระทบกระทั่งแต่ในกรณีที่มีปัญหาไปแล้วเข้าใจไอ้ฟ้ายกโดนบ่อยปกติจะโดนกัน50,000ซึ่งกรณีนี้อาจจะมีเนื้อหาที่มันเพิ่มเติมมากขึ้นหรืออะไรแล้วแต่ก็เลยคูณไปทีนี้ในมุมของกาก้าเนี่ยก็เลยมองว่าเฮ้ยมึงปรับตามอารมณ์หรือเปล่าถูกไหม
ใช่ครับผมรู้สึกเหมือนแบบที่โดนปรับตามอารมณ์
แต่จริงๆก็ ตำรวจก็พยายามอธิบายแหละมันมีเรื่องของ การอธิบายพี่ดีกว่าไอ้ตำรวจอะปรับไม่ปรับหรือว่าไม่อะไรไม่รู้แหละแต่ไอ้คนที่นอนสลบอยู่ พอมันลุกขึ้นมาสุดท้ายมันก็จะแบบโอ้ยเฮียแม่งยืนด่าตั้งนานตำรวจแม่งไม่อะไรเลยเว้ยผมแม่งปรับ50,000เองเหรอวะสัตว์ลืมรับสุดเลยสมมุตินะใน
โอเค
จำความได้จำความไม่ได้เดี๋ยวมันก็ไปเดินทีหลังไงที่ของกูนะแม่งปรับสุดเลยเฮียยืนปล่อยให้ยืนด่าขนาดนี้อะไรประมาณนั้นมันก็เลยเป็นการกระทำที่เราต้องแสดงออกเพื่อให้ไอ้ฝ่ายที่แม่งโดน
บอกกล้าหน่อยฟ้ามันด่าไม่หยุดจริง
ชันนะ เราไม่ได้ปล่อยให้เขาโดนด่าฟรีๆหรืออะไรเราไม่ได้
กูไม่ได้แอบคนอื่นไอ้คินตัวละลั่นยังเดินออก
ประมาณนั้น
ผมก็เคยโดนที่แบบ
เข้าไอ้ดอกลูกสี่ลูกสี่
เฮียฟ้าคะฮิโรชิเปิดสาขาแข่งกับเซเว่นเหรอคะเห็นไปขึ้นที่ซัมเมอร์
50,000เองเหรอมึงเข้าทุกรอบด่าใส่มึงทุกรอบไอ้เหี้ยตำรวจมึงทำ
ที่ซัมเมอร์น่าจะเจน BU อะไรครับ
ตรงนี้น่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่มากกว่า
ที่ซัมเมอร์น่าเจน BU
ประมาณนั้นดีกว่าฮิโรชิตำรวจแบบแนวนี้
ตามนั้นแหละก็
จะได้ไม่มีปัญหาขอโทษขอโทษกันแล้วกันนะโทษทีโทษทีโทษทีว่ากันกระทบกระทั่งกันมีอยู่แล้วทั่วไปทั่วไปเนาะ
พี่ตา
ตำรวจไม่ติดอะไรไหมมีอะไรไหม
ผมไม่อะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตามนั้นแหละก็
มันอารมณ์ทั้งคู่
พี่ต้าครับผมสอบถามหน่อยครับพี่ ไอ้ปัดพวกผมยังไม่ได้ใช้อะครับเดือนนี้พี่ปัดไม่ได้เนาะโดนยื่นแล้วปัดไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ยกเว้นจบดีแล้วรีบกลางเลย
แล้ว เราเหรียญยื่นพวกผมก็ยังไม่ได้ใช้อะพี่อันนี้ทำไงได้บ้างอะพี่
ยื่นไปเลยยื่นไปเลย
ก็คือยื่นทิ้งไว้ได้ใช่ไหม
ยื่นทิ้งไว้ยื่นไว้
ยื่นแก๊งอื่นอะนะ
<laughs>
ใช้ได้ใช่ไหมพี่
ก็ควรรีบแต่นี้เรามีซ้อนอยู่อะก็ควรรีบแล้วเดี๋ยวพอ
แต่มัน
ไม่เป็นไรถือว่ายื่นใช้งานไว้ก่อนไง
อ๋อก็คือยื่นทิ้งไว้
ได้พอเราจบปุ๊บเดี๋ยวสภาประกาศว่าแก๊งที่เรายื่นโดนการยื่นไป แต่เวลายื่นสภาไม่ได้บอกนะว่าใครเป็นคนยื่นไม่เหมือนอย่างเมื่อกี้นะที่ไอ้เคยยื่นเองแล้วก็เพราะฉะนั้นเขาก็จะรู้อยู่ใครยื่นกูใครยื่นกูพอเขาทราบเขาก็อาจจะมีเฟลอารมณ์นิดนึง
เราถ้าสมมติว่าผมยื่นทิ้งไว้เราถ้าสมมติว่า story ของผมกับสเตปโพยังไม่จบหรืออะไรแบบนี้จะทำยังไงอะพี่ ก็คือเขาต้องเลื่อนออกไปก่อนอย่างเงี้ยหรอ
ประมาณนั้น
แต่ก็คือยื่นทิ้งไว้ได้เนาะพี่
ยื่นทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวผมจะเรียกเขามารับทราบหรือมาคุยแต่ว่าวันเวลาก็ต้องจัดเรียงกันตามปกติ
ได้ครับพี่โอเคครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน
เราไอ้เรื่องสีเนี่ยพี่อันเนี้ยถ้าผมบอกว่าผมจะเปลี่ยนใช่ไหมมีเวลา7 วันในการเคลียร์เรื่อง
ไม่ได้นะ
ไม่ก็คือเปลี่ยนนั่นแหละพี่ก็คือมีเวลา7 วันเนาะในการเคลียร์ตัวเองแล้วทีเนี้ยครับหลังจากพวกผมเปลี่ยนสูตรอะไรเรียบร้อยหมดแล้วอะเปลี่ยนสีอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วอีกนานแค่ไหนครับผมถึงจะไปชิงเขาได้อีกรอบนึงอะ
14 หรือ 30เนี่ย ถามคน
30พี่30
30ครับ
โอ้โหเดือนนึงเลยเหรอ
ใช่
ได้พี่โอเคครับขอบคุณครับ
กันแบบมันเปลี่ยนไปลื้อเปลี่ยนไปลื้อเรื่อยๆเขาย้ายไปไหนก็ย้ายตามเลย
ได้ครับพี่ได้ครับโอเคครับขอบคุณครับพี่
เรื่องเหรียญเดี๋ยวมาว่ากัน
ได้ครับได้ครับโอเคครับเดี๋ยวผมขอคุยกันก่อนพี่ก็น่าจะยื่นภายในวันนี้แหละพี่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ได้ใช้ไงพี่ของเดือนเนี้ย
ดิสก้า
รู้ได้ไงอ่ะ
ไปเตรียมตัวเล่นอันนี้ก่อนเดี๋ยวพี่พานะ
ไม่เห็นผัวเขามาช่วยอยากกระทืบเมียเขาบ้าง โอเคพี่ขอบคุณครับ
แต่สุดท้ายถ้าเกิดมันหมดมันไม่ทันก็ต้องปล่อยหมดนะ
ได้ครับพี่ได้ครับก็เดี๋ยวยื่นภายในวัน
ดูอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นเวไหนได้บ้าง
เรื่องอะไรครับพี่วัน
หมายถึงว่าไอ้เรื่องโดนยื่นดาบว่ามันต้องตอบรับยังไง
อ๋อรู้แล้วครับพี่รู้แล้วครับรู้แล้วครับ
ไม่เกิน5 ทุ่มพรุ่งนี้เขากลับมาคุยดึกก็จะเล่นเป็นวันรุ่งขึ้นได้อะไรเงี้ย
เรื่องเอาคนเข้าปลดกูดาว
เข้าไม่ได้นะปลดกูดาวไม่ได้นะ
ฝั่งคนยื่นก็ปลดไม่ได้ใช่ไหมพี่
ทั้งคู่มัน
อ้าวได้ครับได้ครับโอเคพี่ขอบคุณครับ
ครับ